ไง นี่นี่คือหน้าหลักหลักของฮุนเซนเขาละ หลักการของเขมรเขาคือเป็นแบบนี้ เอ่อหาความชอบธรรมก็ก็โยนบาปให้กับไทยไปนี่แหละ เออนะ แล้วก็สู้รบกันคือจะไม่มีเวลาไปทำอื่นแต่แต่ถ้าเกิดมัน มันไม่มีการสู้รบกันเนี่ย เขาก็จะมากวาดล้างพวกสแกมคือคือมัน มันแก้ไม่ได้หรอกตรงนี้แอดบอกว่านะไงแอดคิดว่านะ เขมรไม่สามารถจะแก้ในจุดนี้ได้ เขา เขาก็จะเข้ามา ถูกไหมล่ะเข้ามาอ่ากวาดล้างพวกแก๊งสแกมเมอร์มันจะไปอยู่ไหนได้ถ้าเกิด พวกจีนพวกอะไรเข้ามาพวกเกาหลีเข้ามาเนี่ย อ่ามากวาดล้างจริงๆจังมันจะไปหลบตรงไหนประเทศ เขมรไม่ใช่ใหญ่โตอะไรตั้งหนานะครับอยู่ก็ไม่ได้ก็ต้องแตกแตกไปอยู่พม่ามั่งไป ที่อื่นมั่งต่างประเทศแตกกระสานสั้นเซน เออแล้วมันก็กลัวกลัวพวกคนจีน อย่างไอ้จีนเทาเนี่ยมันก็กลัว จับไปที่ประเทศอ่ะเพราะว่าจับไปเนี่ย โอกาสที่ที่ตุยเนี่ยเยอะ เออ โอกาสที่จะตุยเยอะ เอฟ ซี พูดได้เลยว่างานนี้ สถานการณ์เนี่ยบอกได้เลยว่าสถานการณ์โลกไม่ดีแล้วนะไอ้บอกได้เลยนะเอาจริงนะ ดูจากไอ้รอบๆทั่วไปเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้นะเกิดความวุ่นวายนะเกิดความ อ่า วิสัญญีเอาพูดง่ายๆนะ ตอนนี้เราก็ให้ตั้งมั่นในอยู่ในในที่อ่าตำแหน่งที่สงบแล้วกัน เพราะอะไร เพราะว่าโลกมหาอำนาจ นะตอนนี้พูดง่ายๆนะทรัมป์เนี่ยบ้าไปแล้วนะ อ่า ผู้นำสหรัฐบ้าไปแล้วตอนนี้ อ่ะ ก็คือจะเอาไอ้ เกาะกรีนแลนด์จะเอาเกาะเขาให้ได้ คือจะขอซื้อเกาะเขาเอาไว้ง่ายจะขอซื้อเกาะเขาก็ไม่ให้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ของขายเออมันไม่ใช่ของผักปลาที่มาขายกันได้เขาก็จะเอา เขาจะซื้อเออไม่ให้เขาก็จะซื้อ ถ้าถ้าไม่ให้เขาเขาจะเข้าไปยึด แต่พวกนั้นเขาไม่ยอมไง อ่าพวก อ่าประเทศเขา เพื่อประเทศนี้เอาพูดง่ายๆเขาเขาไม่ยอมแล้วพวกนาโต้เขาตอนนี้เขาขนอาวุธเข้าไปแล้ว อ่า ตอนนี้นะ เอฟ ซี นะพวกนาโต้พวกอ่าทางยุโรปเขาก็ขนอาวุธเข้าไปในกรีนแลนด์แล้วเพราะอะไรเพื่อเพื่อป้องกันสหรัฐที่จะเข้าไปบุกไปยึดไง มีมีประเทศไหนอย่างเยอรมันอย่างเงี้ย อังกฤษอย่างนี้ เอฟ ซี เอ่อ อย่างอิตาลีอย่างนี้ นะ เออ พวกอ่า สมาชิกนาโต้ทั้งนั้น คราวนี้สหรัฐจะทำไงสหรัฐก็ ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ ไม่ค่อยกล้าแล้วคนนี้จะหันมาเล่นใครรู้เปล่าจะมาเปลี่ยนแปลงผู้นำของอิหร่าน แน่ เออจะไม่เปลี่ยนแปลงผู้นำของอิหร่านเออเขาบอกจะเล็งเห็นว่าเอ้ยอิหร่านนี่มัน ปกครองประเทศไม่ดีเดี๋ยวจะเปลี่ยนแปลงเหมือนเวเนจะไปเปลี่ยนแปลงการปกครองเขาโอ้โหจะบุกเข้ามาอิหร่านอย่าลืมว่าอิหร่านเขามีนิวเคลียร์นะ เอฟ ซี เออเขามีนิวเคลียร์ แล้วถ้างานนี้นะถ้าจะบุกเข้ามามาจับผู้นำของอิหร่านเนี่ยงานนี้ มีนิวเคลียร์แน่ แล้วนิวเคลียร์นี่ยิงตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาแล้วคิดดูว่าผลกระทบมันจะเกิดที่ใครอ่ะก็พวกเรานี่แหละ เราก็อยู่เอเชียเหมือนกันแล้วงานนี้มันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามแน่ๆถ้าเป็นอย่างนี้นะ อ่า เพราะถ้ากดปุ่มเนี่ยงานนี้ไปพังอ่ะ กดปุ่มขึ้นไปเนี่ยโอ้โห เอฟ ซี เอ้ยไม่ไม่อยากจะพูดเลยงานนี้นะ คือ มหาอำนาจนะ เอฟ ซี นะคิดว่าง่ายๆนะงานนี้ถ้าเขาคิดตึกตองไม่ดีไม่ที่ถ่วนไอ้ไม่ท่วนถี่นะแล้วเกิดสงครามโลกขึ้นมาเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่สงครามชายแดนนะ เอฟ ซี นะ มันกดปุ่ม นะ เออจะเข้าไปยึดอำนาจเขาจะเข้าไปจับผู้นำเขานี่มันไม่ได้นะครับเพราะว่าอิหร่านมันไม่เหมือนเวเน เออเวเนเขาไม่มีอะไร แต่อิหร่านเขามีอาวุธนะครับมีเครื่องไม้เครื่องมือมียุทโธปกรณ์นะครับ โดยเฉพาะนิวเคลียร์ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน เออแลกกันเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นล่ะประชาชนเนี่ยจะได้รับผลกระทบแค่ไหน แล้วเราเนี่ย เออถ้าต่างคนต่างปล่อยอาวุธเข้ามาหากัน เอฟ ซี ลองคิดดูสิ เออประเทศอื่นเขาก็มี คือไม่มีใครเห็นชอบกับสหรัฐเลยตอนนี้บอกตรงนะไม่มีใครเห็นชอบเลย เออ แล้วถ้าเขาทำอย่างนี้นะ อ่าประเทศอื่นเนี่ย ประเทศที่ใกล้เคียงที่เขาจะโดนผลกระทบเนี่ยเขาก็จะไม่เห็นชอบกับสหรัฐ แล้วเขาก็จะเกิดการบอยคอตหรือเกิดการเข้าข้าง นะเข้าข้างทาง อิหร่าน เออแล้วก็สวนกับสหรัฐสหรัฐจะจะเป็นประเทศหนึ่งที่ที่โดนลุมเอาพูดง่ายๆ แล้วจะไหวเหรอถามหน่อยนะครับงานนี้ เออแล้วการปล่อยนิวเคลียร์มาเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูที่ว่า มันไม่ใช่เรื่องดีนะบอกตรงนะ มันเกิดความเสียหายขึ้นงานนี้แอดว่าถ้าเกิดสงครามโลกครั้งที่สามเนี่ย มันไม่ใช่สงครามโลกครั้งที่สองนะ ถูกไหมสงครามสงครามโลกครั้งที่สองยังมีแค่ประเทศที่มีนิวเคลียร์ยังมันน้อยไง เออมันตอบโต้ไม่ได้อย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ตอบโต้ไม่ได้เขาโดนไปสองลูกเขาก็ยอมแพ้ แต่อันนี้มันมีเหมือนเหมือนแล้วการสู้รบเนี่ยมันจะโหดขึ้นกว่าเดิมเพราะอะไร ยุทโธปกรณ์มันทันสมัย เออทันสมัยกว่า อ่าแล้วก็ความเสียหายมันก็มากมายกว่าแน่นอน มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ สถานการณ์โลกตอนนี้นะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดทีเดียวนะแอดบอกได้เลยว่า ซึ่ง ผู้นำสหรัฐเนี่ยเจ็บปวดมากแสบมากว่าง่ายๆทำเนี่ยแสบจริงๆอ่า คือจะไปจะไปปั่นเขาคนนั้นปั่นเขาให้ให้ให้มีประเด็นให้มีปัญหา แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะจะโชว์อาวุธหรือว่าจะขายอาวุธหรือว่าจะทำอะไร เออจะทำอย่างเงี้ย เออเขาอยู่ดีๆเนี่ยเขาก็ไม่เคยไปลุกลานใครนะ เออแต่ตัวเองจะไปลุกลานจะไปเปลี่ยนแปลงระบบเขาจะไปทำนู่นทำนี่มันคืออะไรอ่ะ เอฟ ซี มันก็จะไม่สงบไหม เอออยู่ดีๆเนี่ยตัวเองจะแย่มันก็ช่วยไม่ได้ก็คือการบริหารจัดการของคุณเอง ถูกไหม ค่าเงินคุณร่วงหรือว่าค่าเงินคุณไม่ไหวเออเศรษฐกิจคุณแย่ ขึ้นอยู่กับของคุณคุณคุณทำแบบนี้เพื่ออะไรอ่ะ เออเพื่อจะปกป้อง อำนาจตัวเองปกป้องเศรษฐกิจของประเทศตัวเอง เห็นไหม แต่ก็ไปทำคือไปปล้นเอาอะอยากได้อะไรของใครก็จะไปปล้นเอาปล้นเอาเฮ้ยมันใช่ที่ไหนแล้วถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้อันตรายมากเลยอันนี้มันโจรนะมหาโจรเลยถ้าคิดอย่างนี้มันเป็นโจรเลยนะ เออไม่ไม่เข้าใจนะ เอฟ ซี นะ ก็เราเนี่ยมันคือเป็น เป็นพลเมืองแบบพูดง่ายๆเป็นประเทศที่เล็กๆนะ ไทยนี่รักสงบนะบอกตรงแต่ถ้าเจอแบบนี้ก็คิดดูกันแล้วกันมันจะไหวเหรอ เออไม่ไหวในเมื่อประเทศมหาอำนาจทำโดยที่ไม่สน ไม่สนอะไรเลย เออแปลกไหมไม่สนใครและไม่สนสนใจไม่สนความรู้สึกของ ชาวโลกเลย ว่าจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ฮะ เออ อย่างนี้ เอฟ ซี ลองคิดดู มีผลกระทบแน่แอดพูดได้เลยถ้าเกิดถ้าเกิดปัญหาขึ้นมามีผลกระทบแน่ ถ้าเกิดยักษ์ใหญ่สู้รบกันเนี่ย ผลกระทบมีแน่นอน เศรษฐกิจก็พังนะครับ เศรษฐกิจที่แย่อยู่แล้วเนี่ยแย่หนักเข้าไปใหญ่ เอาจริงแย่หนักเข้าไปใหญ่ เศรษฐกิจแย่ แล้วข้าวของก็จะแพงทุกอย่างชะงักงันหมดแหละ เออการเจริญเติบโตของเศรษฐกิจก็ไม่มีพวกส่งออกก็ลำบากไม่ได้อีก เราก็จะ ต้องปิด ต้องปิดเมืองปิดประเทศเพื่ออะไร ถ้ามันเกิดสงครามขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องอยู่นิ่งๆถูกไหม เออใช้จ่ายแต่พอเพียง ก็ต้องโอ้โหพูดง่ายว่าเสียหาย เออก็นี่นะ เอฟ ซี นะคิดให้ดูคิดคิดดูแล้วเนี่ย มันโอกาสที่จะเป็นไปได้นี่โอกาสมีเยอะนะ ในเมื่อมีผู้นำแบบนี้ เขาเรียกว่าผู้นำอ่ากระหายสงคราม เออ อยากจะทำอย่างงู้นอยากจะทำอย่างนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตรงนู้นเปลี่ยนแปลงตรงนี้ซึ่งซึ่งไม่ได้ถามความคิดเห็นของชาวโลกเขาเลย ไม่ถามความคิดเห็นของประเทศนั้นๆเลยว่าคุณ อ่าเห็นชอบด้วยหรือไม่หรือยังไง เออเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำแล้วไม่สนใจ อ่ากลุ่มอื่นด้วย เออไม่สนใจไม่ว่าใครทั้งนั้น ถือว่ากูใหญ่เพื่อนใหญ่สุดอ่ะ อ่า แล้วคิดดูสิแล้วถ้าเกิดเล็กๆเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ยอมเนี่ยไม่มีใครเขายอมนะบอกตรงอ่ะตอนนี้เขาก็ไม่มีใครยอมถึงเขาจะเล็ก เออเป็นประเทศที่เล็กน้อยแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมกันก็ให้มันรู้ไปเขาว่าอย่างนั้น แล้วถ้าเกิด อารยะขัดขืนเนี่ยถ้าเกิดขัดขืนกันมา แล้วถ้าเกิดไม่ยอมกันคือการสู้รบกัน เอฟ ซี ลองคิดดูสิ ใครที่ได้รับผลกระทบก็ประชาชนนั่นแหละได้รับผลกระทบ ไม่ว่าทั้งทั้ง อ่า บ้านเมืองหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่า อ่า ยุทโธปกรณ์อะไรต่างๆก็จะเกิดความเสียหายนะครับ เกิดความชะงักงันเกิดการต่อสู้กัน ซึ่งมันไม่เป็นผลดีเลยนะทั้งสองฝ่ายด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดเขาบุกประเทศสหรัฐบ้างล่ะ เออถ้าเกิดเขาบุกมั่ง นะคุณไปบุกแต่เขาเนี่ยถ้าเกิดเขาย้อนกลับมาบุกตัวเองมั่งแล้วจะคิดยังไงงานนี้มันจะไม่ยับเยินกันซะหรือ ถูกไหมถ้าทุกประเทศรวมหัวกันน่ะถล่มเข้าไปใส่เขาจะป้องกันได้ไหมมันก็ป้องกันไม่ได้ มาสิบทิศอ่ะ มาทุกทิศทุกทาง แล้วใครที่รับได้รับผลกระทบก็ประชาชนเขาไงแหละ เออเขาจะต่อสู้ทีเดียวได้ไหมทักสี่ห้าประเทศหกประเทศอ่ะพร้อมเพรียงกันประเทศเดียวจะสู้ได้เหรอมันไม่ได้ ถ้าเขาปล่อยนิวเคลียร์เขาก็มีนิวเคลียร์เหมือนกัน งานนี้ก็จะพินาศอ่ะพูดง่ายๆ เอฟ ซี นะ คือไม่อยากให้มันเกิดนะคือ ขาดความยั้งคิด แต่พอเราเกิดปัญหาก็บอกเอ้ยค่อยๆคุยกันเจรจากันสิเออใช้สันติวิธีแต่เนี่ยที่เขาทำอย่างเงี้ยมันสันติตรงไหน ฮะ <laughs> ใช่ไหม เออเห็นประเทศเล็กๆรบกันก็บอกเฮ้ยใช้ความละมุนละม่อมสิสันติวิธีมาคุยกัน เออนู่นนี่นะแต่เวลาตัวเองทำทำโดยพละการทำโดยอำนาจอ่ะ มันใช่ที่ไหน เออ ตายตายตายนะครับคือเราเนี่ยเราพวกเรานี่จะโดนนะเอาบอกตรงนะถึงเขาจะสู้รบกันอ่าตรงนั้นเนี่ยเราก็จะโดนไปด้วยเพราะอะไรก็เศรษฐกิจมันชะงักทุกอย่างข้าวของแพงน้ำมันก็จะแพงทองก็จะดีด เห็นไหมทองนี่มันจะแตะแสนอยู่แล้ว เอฟ ซี บ้าไปแล้วไอ้บอกได้เลยว่าทองบาทหนึ่งเป็นแสนเนี่ยบ้าไปแล้ว มันเปรียบเสมือนคุณค่าของเงินมันไม่มีคุณค่าเลยนะเอาจริงๆนะ อ่าถ้าบาทละแสนเนี่ย นะคุณค่าเงินเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีคุณค่าเลยนะ เออ ตอนนี้มันก็เท่าไหร่ละหกหมื่นแปดเข้าไปแล้วเกือบเจ็ดหมื่น เอฟ ซี ลองคิดดูสิ เราไม่ได้เราได้แต่มองเลยโอ้โหแม่งทองบาทหนึ่งก็ไม่ได้ใหญ่นะนิดเดียวเอง เออแต่คุณค่าของมันเยอะมาก เออมันจะทำให้กดราคาของค่าของเงินเนี่ยตกต่ำลงไปอีก เพราะว่าทองมันดีดขึ้นเนี่ย ทองเนี่ยมันมีแต่ขึ้นกับขึ้นนะ เออเงินเนี่ยคุณค่ามันจะอ่อนลงข้าวของก็จะแพงขึ้น อัพราคาขึ้นไป เออเงินก็จะซื้อเยอะขึ้นจาก ซื้อห้าบาทก็ต้องกลายไปซื้อเจ็ดบาทสิบบาทเห็นไหม เออจากสิบบาทสิบสิบบาทเจ็ดบาทก็จะเพิ่มเป็นสิบห้าบาทยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้ของเนี่ย อ่ะกำละยี่สิบกำละสิบมีน้อยมาก เอฟ ซี เนี่ยต่อไปก็พริกเนี่ยถุงละยี่สิบอ่ะ นิดเดียวพริกสดอ่ะถ้าเกิดใครไม่เคยเข้าไปซื้อกับข้าวซื้อที่ตลาดสดเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าราคาของมันเท่าไหร่ มันแพงขึ้นนะ เออแต่ก่อนห้าบาท สามบาทห้าบาทก็โอเคแล้วมัดหนึ่งใช่ไหมหอมผักชีเนี่ยเดี๋ยวนี้ต้องสิบ <laughs> เออซื้อซื้อนิดเดียวได้สิบหนึ่งโอ้โหต่อเดี๋ยวนี้นะมันเริ่มเป็นยี่สิบแล้วผักกำละยี่สิบบาท กำละสิบไม่มีแล้วหาไม่ได้นะผักคะน้าผักกาด เอ่ออะไรก็แล้วแต่มันมันก็อาจจะยี่สิบยี่สิบแล้วเห็นไหมคุณค่าของเงินมันจะตกลง อ่า คือร้อยหนึ่งไม่มีสิทธิ์จะไปทำอะไรได้เลยเอาบอกตรงนะปัจจุบันเนี่ยร้อยยังทำอะไรไม่ได้เลย เออทำอะไรไหมในเมื่อของมัน อ่า เหมือนมันเหมือนมันแพงขึ้นราคามันถูก เออ ใช่มันเป็นหลายประเทศป้าจิ๊บ แอดดูแล้วนะงานนี้นะ ถ้ามันเกิดการสู้รบกันขึ้นมาเนี่ย เอฟ ซี นะ สถานการณ์ไม่ดีบอกตรงนะตอนนี้ก็พูดง่ายๆนะไอ้ทางเขมรเนี่ยเรายังควบคุมได้ไม่มีปัญหาเขมรเนี่ยเสมอรบกับเขมรเนี่ยเรารบสบายไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดสหรัฐมันลงมือเองเนี่ยมันรบกันเนี่ย เรานี่จะได้รับผลกระทบไปด้วยเนี่ย มันมันจะหยุดชะงักทุกอย่าง เออเศรษฐกิจจะวุ่นวายอะไรต่างๆนี่มันจะโอ้โหเพราะว่าประเทศเขาใหญ่ไง ถ้าเกิดเขารบกันทางยุโรปเนี่ย แล้วก็รบมาทางเอเชียเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูเนี่ยมันจะมีปัญหาแค่ไหน